ขอบพระคุณที่ทักทายกันครับผม มากันสามคน แล้วเป็นยังไงบ้างพวงมาลัยเนี่ย เรา
พี่มานาค่าน้ำมันเลย
เอ่อพวงมาลัยเนี่ยพี่พวงเรา
ฮะ
พวงมาลัยเราเตรียมกี่วัน
เตรียมเมื่อวานเตรียมเมื่อวานทำเมื่อวาน
เอ่อของเราคนเดียวเลย ของเราคนเดียวเลย หรือว่ารวมกับ FC ท่านอื่นด้วย
ของผมนี่แหละ
คนเดียวเลย
ใช่
โอ้เนี่ยฮะอ่า เตรียมมาให้น้องคนเดียวเลยนะฮะ
เดี๋ยวค่อยให้เจ๊ยืมก่อน ร้อยเจอกันพี่มานา
แล้วอ่าติดตามน้องมาจากซีซั่นไหน
ตั้งแต่ประกวดนู่นน่ะ
ตั้งแต่ประกวดเนาะ
ใช่
รายการดวลเพลงชิงทุน
เออเออนั่นแหละ
ฮะ
ตามมาตลอด
ตามมาตลอดเลย
ใช่
อืม ชอบอ่าเพลงหรือชอบเสียงน้อง
ทั้งสองอย่างนั่นแหละ
ทั้งสองอย่าง
แต่แต่เสียงน้อง
อืม
ชอบ
ครับผม
เดี๋ยวคืนนี้อย่าลืมนะ แก้วรอพี่
เดี๋ยวเรา
<laughs> ไม่รู้จะขอได้หรือเปล่า
เออเอาเอาเผื่อได้เผื่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนไปมอบรางวัลให้น้องเขาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกน้องเขาว่าเออขอเพลงแก้วรอพี่หน่อย
เออ
ไม่รู้เขาจะยังไงนะ
ได้ไหม เอาสักครึ่งหนึ่งก็ยังก็ยังดีนะ
ได้ได้สักครึ่งนึงก็ยังดี
ฮะ
เออ ดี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 กว่าได้สักหน่อยนึงไม่รู้ไม่รู้น้องเขาจะร้องได้เปล่าลูกผมไม่รู้นะ
อืมอ๋อ ครับผม
เออ
แล้วทีนี้นะฮะอ่า เราชอบในน้ำเสียงของน้อง แล้วคิดว่าน้ำเสียงของน้องเนี่ยอ่า คล้ายกับศิลปินคนไหนไหมฮะ
มันมันเพราะว่าร้องเพลงพุ่มพวงมันก็โอเค แต่ว่าผมชอบเขาร้องเพลงอะไรนะจีรักจีหลอก
จิรักจิรอก
ของไอ้ตั๊กแตนชลดาเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เลย
อ๋อ
ได้เลยอ่ะ แล้วก็สุนารีเนี่ยนะกาเท้ายามูนะ
กราบเท้าย่าโม
ใช่
เสียงเนี่ย
อย่างนี้เลย
ติดอยู่ในใจเลย
ใช่
ฟังแล้วรู้สึกว่าอืมความสุขพลั่งพลูออกมาเลย
โอ้ผมดูทุกวันแหละ
ฮะ
พี่มนาละไลฟ์ก็รู้ ไม่รู้แหละมีงานพี่มนาไปไลฟ์ผมก็ดูเลย ตลอด
ครับผม
แล้วก็บางทีก็ไปดูของสตาร์วาไรตี้มั่งของเฮยหมู
อืม
อืม
ครับผม
แต่ส่วนมากจะดูของพี่มนานี่แหละ เพราะว่าพี่มนาจะไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
อย่างไอ้สัมภาษณ์ไอ้ไอ้อะไรนะพี่อะไรนะ
ประยุทธ์
อ่าสุดยอดนี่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 พี่ประยุทธ์
อ๋อพี่ประยุทธ์ชอบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ชอบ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 มาพี่ประยุทธ์นะชอบชอบชอบแกนะ
ครับผม
พี่ประยุทธ์อะ
ฝากอะไรถึงพี่ประยุทธ์ไหมฮะ
โอ้โหเนี่ยแหละไม่ต้องฝากอะบอกว่านี่เลย
ยกโป้ให้เลย
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบชอบพี่ประยุทธ์นะ
เออ ครับผม
ใช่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 
อ่านี่ฮะ แกคุย แกคุยโอเคใช่ไหมฮะ
โอ้โห
เออ ข้อมูลแน่นนะ
ไม่รู้แล้วอ่ะพี่มนาขึ้นมาพี่ประยุทธ์คุยกับพี่ประยุทธ์เนี่ยผมไม่ไปฟังตลอดแล้ว
ฮะ เอ
<laughs> เพราะว่าผมกดติดตามพี่ประยุทธ์ไว้ไงพอเวลานั้นมันก็จะเด้งปังมา
อ อืม
นะ
ครับครับ รอรอ EP สิบสาม
ใช่ใช่ใช่
EP สิบสองผ่านแล้ว EP สิบสามน่าจะเป็นอ่าวันสองวันนี้
ใช่เหรอ
อ่าโอเคครับพี่ตามสบาย
อ่าครับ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 ขอบคุณครับ
เออขอบพระคุณที่ทักทายกันครับผม
ครับครับครับ
ชื่อพี่อะไรครับบอกได้ไหมครับ
ชื่อปกรณ์ครับปกรณ์ปกรณ์
พี่ปะออน
ใช่ใช่
โอเค FC บางสะพานประจวบขอบคุณครับ
ใช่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 ครับพี่
นี่ฮะ
มานาสตอรี่
เออมานาสตอรี่
ครับผมสวัสดีครับผม
ดูทุกวัน
ฮะ
ดูทุกวัน
อ่า
ดูตาแฉะ
ดูตาแฉะแล้วพี่มานา
อ่ามาลุงมานี่ก่อนลุงเพิ่งมาถึงแล้วครับ
นะ
เพิ่งมาถึงเหรอ เป็นยังไงมา
สมุทรสาคร
สมุทรสาครอยู่แถวนี้
อยู่ตลาด
อ๋อทำไมมาไวเลยวันเนี้ย
เอาเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
มากันกี่คนครับ
มาสองคนขับมอเตอร์ไซค์มา
มากันสองคนนะ อ๋อ อยู่บ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้ว เลยรีบมากลัวไม่มีที่นั่ง
แมงบี้ไม่มา แมงบี้
นู้นอยู่ด้านนู้น อยู่กับปาปานุช
อยู่แถวเนี้ยมั้ง
อ่ะโอเค งั้นก็ตามสบายครับลุงครับผม
ครับผม
อ่ะ FC นะฮะอ่ะเนี่ยเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เอานะครับเก็บบรรยากาศมาให้ FC ได้ชมกันหน้าเวทีเนาะสอนสุพรรณโชว์ค่ำคืนนี้นะครับ ที่วัดอ่าบางกระบือนะครับ ถ้าจำไม่ผิดขออภัยถ้าจำผิดขออภัยนะวัดบางกระบือนะฮะวันนี้ศิลปินดังสองวงใหญ่นะสองอ่าสองท่านเนาะแล้วก็ตอนนี้ FC ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย โอ้นะครับ ผมมาถึงหน้าเวทีแล้วนะฮะ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ที่ออกมาเตะๆได้ไม่ใช่อะไร เพราะว่าพี่ณรงค์จองที่ไว้ให้ผมแล้วนะฮะผมก็เลยที่ไม่หายแน่นอนโอ้แกจองที่ไว้ให้ผมเลยพี่ณรงค์นะครับเดี๋ยววันนี้อยู่ข้างๆพี่ณรงค์และข้างๆเวทีนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่ตรงนั้น แต่ระหว่างนี้นะครับ ผมจะตามหาพ่อพ่อแม่แม่ๆนะครับ แฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวที่เดินทางมาวันนี้ ถ้ามีโอกาส ผมจะสอบถามความรู้สึกนะฮะของนะฮะพ่อพ่อแม่แม่ FC ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับดีใจไหมนะครับ ที่ได้มาให้กำลังใจน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวที่วัดท่ากระบือแห่งนี้นะครับ เอ้าบรรยากาศช่วงบ่ายเวลานี้นะครับ น้องขึ้นโชว์เวลาอ่าสี่ทุ่ม <laughs> สี่ทุ่มเออ ไม่เป็นไรนะครับสี่ทุ่มเราก็จะรอนะฮะดึกแค่ไหน เราก็จะรอครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับผม
ฮะ
เป็นยังไงบ้างเดินทางอยู่แถวนี้แหละครับผม
มาจากการ
ฮะ
มาจากอำเภอห้วยกระเจ้า
มาจากห้วยกระเจ้าเลยอ้าโธ
ไกลไหมไกลไหม
โอ้ไม่ไกลครับผม
มา
หน้าปากซอยฮะ มีใจก็มีทาง มากันกี่คนครับวันนี้
คันรถตู้หนึ่งมา
มารถตู้หนึ่งเลย นี่ใช่หมดใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยหมดเลย
อ้าโธโอ้
FC ต้นข้าว
FC ต้นข้าวห้วยกระเจ้า โอ้ แล้วที่ผ่านมางานล่าสุดของผู้ใหญ่เบียบเนี่ยของนายกเบียบไปไหมได้ไปไหม
ไม่ได้ไปก็ใกล้บ้านอีกสองกิโลก็ถึงบ้านพอดีนาตาย แต่คนในบ้านน่ะไปหมดเลย
อืม
แต่แต่ที่บ้านน่ะพอดีแบบนาเขาตายก็มีแต่แขกที่อื่นมาฟังพระห้าคืนอย่าบอกอดทนรนรนไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อยู่มาตั้งนานแต่ทำไมต้องมาวันนั้นตรงกันพอดี
แต่ เออ แต่ว่าท่าใหม่เราไม่พลาดอยู่แล้ว
จ้ะ
วัดท่าใหม่ได้ได้ไปอยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้
นี่ก็ได้ปเนี้ยเรียกก็ไปอะไรอะไรทางเนี้ย
นี่มาจากเมืองการครับทุกคนครับ
อืม
อืม ติดตามมายังน้องน้องเป็นยังไงบ้างนะติดตามมานานหรือยังฮะ
โอ้โหตั้งแต่แข่งนั่นแหละ ตั้งแต่ร้องเพลงชิงทุน
ดนเพลงชิงทุนนะ
เออนะ
แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่
วันนี้เห็นที่มาเขาแข่งกับไรอันด้วยไง ก็มาเป็นให้กำลังใจน้อง
เอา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 นะฮะมากันทั้งหมดกี่คนครับ
สิบสี่
สิบสี่คน
เออ
โอ้โห เอาเอาเอามองตาก็รู้ใจครับ FC ของต้นข้าวนะครับ นี่ฮะอ่ะขอบพระคุณครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศนี่ฮะ โอ้โห อ่ะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เอาต้นข้าวสู้ๆ
สู้สู้สู้ข้าวสู้สู้สู้ข้าวสู้ตาย
โอ้ยไม่ตายไม่ตาย สู้ๆพอ เอานี่ฮะบรรยากาศวันนี้ หน้าเวที อ่ะก่อนทำการแสดงนะครับ นี่มากัน 14 คนจากห้วยกระเจ้าฮะโอ้ยนะรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเออเหมารถตู้มาเลยเนี่ยนะสุดยอดเลยนะครับทุกคน.